ต้มปลาดุกจนน้ำเดือดค่ะ ตำเลยค่ะ เดี๋ยวละเอียดแล้วมาดูใหม่นะคะ ละเอียดแล้วนะคะ แกะเนื้อปลาใส่แล้วก็ตำเลย ตำให้ละเอียดค่ะ ใส่น้ำที่ต้มปลาลงไปค่ะ
ใครจะเคลียร์แล้วล่ะมาดิ
ผักต้ม
โอ้ย รสดีหมดแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เอ้ยคนกด